มาซื้อของจ้าเซามีแฮงกินน้ำแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิไปต่ออ่ะน้องแพรออมาสวัสดีก่อนค่ะ มาหายายจ้ะมาจากอุบลก็มาเมื่อวานเนี่ยเนาะแม่หยุดหลายมื้อก็เลยพากันมา อ่ะดูน้องก่อนลูกคุณน้องเหนือล่าอยู่โน่นโน่นน้องเหนือล่า พักแป๊บหนึ่งจ้าเดี๋ยวไปต่อ พาเด็กเล่นแป๊บหนึ่งก่อน ซะมีแห้งก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้องเหนือเล่นดีๆนะลูก
เหนือได้เฉยเลยอะ
อ่ะสวัสดีครับก่อนมาลูกมา อ่ะสวัสดีครับก่อนมา นางแบบกำลังเดินมาคนสวย
ไปขึ้นไปขึ้น
ขึ้นไปไหนเหรอลูก สาวอุบล เป็นไงคะสาวอุบลน้องดื้อไหมน้องไปเรียนที่หนังสือที่อุบล อากาศดีค่ะอยู่ข้างบนเนาะอยู่ชั้นสอง <laughs> พักแป๊บเดี๋ยวก็กลับจ้า
มาแล้ว
พักกินน้ำแป๊บหนึ่ง ทักทายเนาะค่ะพี่น้องเนาะทักทายซะมีแฮงเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สู้ๆไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ยายกับพักกินน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะ ไปต่อจ้า มื้อนี้บ่ทันได้ส่งงานอยู่จ้ามื้อนี้ <laughs> โอ้ยังไม่ได้ส่งงานเลย น้องเนี่ยเพิ่นก็เล่นเพิ่นมีความสุขบักหลาอย่าไปใกล้ตรงนั้นเด้อลูกเด้อพาหลานเล่นแป๊บหนึ่งจ้า
ปวดฉี่
พาไปหาแม่แอนไปลูก
ไปเดี๋ยวเราไปหาแม่แอนกันปวดฉี่เนาะไปใส่รองเท้า
คิดฮอดหลานอยู่ค่ะหลานไปอุบลก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมาฝากจ้า
เอารองเท้า
บรรยากาศดีๆจ้า พักเซามีแฮงแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวหนูมานะพาน้องไปฉี่
จับน้องดีๆแล้วลูกเด้อ จับเอาน้องดีๆ นะลูกนะ ไปหาแม่แอนก่อนนะลูก อ๋อ พาน้องไปแล้วจ้ะ หาแม่แอนก่อนนะ พาน้องไปหาแม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ออกจากท่งจากท่าก่อนแป๊บนึงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออกจากฮั้วจากสวน เซามีแฮง ขอบคุณหลายๆ จ้า